ด้วยความที่เรามีหลายสาขาครัวกลางเนี่ยก็จะ support เนื้อใช้เนื้อเนี่ยต่อเดือนเนี่ยหลายตันมากๆเลยไม่ต่ำกว่าสิบตัน สิ่งหนึ่งที่เราคำนึงเลยคือเราอยากให้ลูกค้าเดินเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเราทุกสาขาลูกค้าได้ทานเนื้อที่อร่อยเหมือนกันนำสู่มาตรฐานรสชาติเดียวกันก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นมีราคาที่สูงกว่าก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปเรามั่นใจว่าราคาที่เราตั้งเป็นราคาที่ไม่ได้แรงกว่าใครมั่นใจว่าคุณภาพที่เราทำเป็นคุณภาพที่สู้ได้เชื่อว่าลูกค้าทานลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคิดถึงลูกค้าเป็นสำคัญอยากให้ทานที่ไหนก็อร่อยค่ะ แบรนด์เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนเนี่ยจริงๆเรามุ่งเน้นให้เป็นธุรกิจอาหารเริ่มต้นด้วยการทำก๋วยเตี๋ยวก่อนชื่อเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนนิยามคำว่าเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนนึกถึงความเรียบง่ายเราก็ดีไซน์ร้านให้ดูเรียบง่ายสะอาดตาเสิร์ฟอาหารเหมือนเวลาเราอยู่บ้านสวนแล้วมีเพื่อนมาบ้านเราก็อยากเสิร์ฟของดีๆให้เพื่อนทานก็เป็นคอนเซปต์แล้วก็เป็นนิยามของแบรนด์เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนค่ะ เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนเราเริ่มต้นที่จังหวัดลำพูนปีที่เจ็ดแล้วขยายสาขาที่สองเป็นสาขาเชียงใหม่ต่อจากนั้นก็จะเป็นสาขาท่าอิฐนนทบุรีสาขาศาลายาสาขาลาดพร้าววังหินค่ะแล้วก็สาขาถัดไปก็คือสาขาทาวน์อินทาวน์ด้วยความที่จุดเริ่มต้นมาจากภาคเหนือจังหวัดลำพูนวัตถุดิบที่เราใช้ในการชูเราก็สะท้อนถึงรากของการเป็นจังหวัดลำพูนด้วยด้วยการทำก๋วยเตี๋ยวลำไยเมนูเนื้อเราได้สูตรต้นตำรับจากประเทศไต้หวันด้วยความที่มี partner สองท่านก็คือคุณนิดกับคุณนันได้สูตรของการตุ๋นแพะมาจากประเทศไต้หวันเลยทาง partner เราเนี่ยก็ได้สูตรของการตุ๋นแพะมาประยุกต์ใช้กับการตุ๋นเนื้อวัวจะไม่มีกลิ่นสาบมีความนุ่มหอมเครื่องสมุนไพรแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยตัวเนื้อใช้เนื้อออสเตรเลียเกรดพรีเมียมเครื่องในเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากประเทศอาร์เจนตินาแล้วก็ประเทศบราซิลเพราะฉะนั้นเราใช้เนื้อพรีเมียมทั้งหมดในการเสิร์ฟลูกค้าในทุกๆวันเนื้อสองอย่างเนื้อแก้มที่เราใช้เป็นเนื้อที่มีเอ็นติดนิดๆฉ่ำซอสนะคะซึ่งในสูตรเนี่ยเราใช้สมุนไพรทั้งหมดเนี่ยสิบแปดตัวในการตุ๋นซึ่งเป็นสูตรจากไต้หวันในฝั่งของครัวกลางเป็นที่ที่เราควบคุมมาตรฐานทั้งเรื่องของการตุ๋นเรื่องของหัวเชื้อแล้วก็เรื่องของคุณภาพทั้งหมด บางส่วนเนี่ยก็จะสูญเสียไปกับการตุ๋นแต่สิ่งที่ได้ก็คือความนุ่มหมูตุ๋นหรือเนื้อตุ๋นเนี่ยจะตุ๋นจากครัวกลางเนี่ยประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะมีการมาตุ๋นต่อหน้าร้านด้วยเราเสิร์ฟของอร่อยได้อะเราก็เสิร์ฟความสะอาดได้เราเสิร์ฟคุณภาพได้ที่ร้านเนี่ยเราแยกโซนเนื้อโซนหมูทั้งกระบวนการปรุงแล้วก็กระบวนการตุ๋นแบบชัดเจนในส่วนของเมนูหมูเราเนี่ยใช้เนื้อส่วนหัวไหล่หมูในการตุ๋นก็เลยใช้ลำไยเข้ามาเป็นวัตถุดิบหลักในการตุ๋นด้วยเราใช้ลำไยอบแห้งเป็นลำไยสีทองเกรดพรีเมียมลำไยที่แทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูเนี่ยมันจะทำให้หมูตุ๋นของเราเนี่ยมันมีความหอมความหวานบางๆอยู่ด้วยกันแล้วคือมันลงตัวมากๆตัวน้ำสต๊อกที่ได้จากการตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูต่อชิ้นส่วนเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลจะได้น้ำสต๊อกที่มีความเข้มข้นสูงมากๆสังเกตว่าน้ำซุปเราจะมีความกลมกล่อมหอมเนื้อหรือว่าหอมหมูอวนๆ สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อหนึ่งชาม ลูกค้าสามารถเลือกเครื่องในที่ตัวเองชอบทานได้ด้วย ชอบทานเอ็นก็สั่งเอ็น ชอบทานลิ้นก็สั่งลิ้น เรามีชิ้นส่วนหรือว่ามีเครื่องในรวมแล้วให้เลือกถึง เก้า อย่างเลยด้วยกัน การทานมันหลากหลายมากขึ้น เมนูที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆ มากๆเลย สั่งเป็นเตี๋ยวตุ๋นพรีเมียม เลือกได้ว่าจะเป็นรวมเนื้อหรือว่ารวมหมู เมนูถัดไปเกาเหลาหม้อไฟ รวมเนื้อหรือว่ารวมหมูเหมือนกัน ที่ร้านนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วเรามีเมนูข้าวด้วย ด้วยความที่เรามีเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น texture หรือว่ารสชาติรสสัมผัสในการทานข้าวต่างๆ ก็แตกต่างจากที่เคยทานจากที่อื่น ที่แนะนำก็จะมีกะเพราเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น best seller เลยลูกค้าชอบมากๆ ฝั่งของหมูเป็นเมนูข้าวหมูตุ๋นลำไยทอดกระเทียม ทานหมูตุ๋นด้วย แล้วก็ได้เคี้ยวลำไยแบบกรึบๆรสชาติแตกต่าง ลูกค้าชอบมากเหมือนกัน ส่วนเมนูอื่นๆ ลวกจิ้มรวมเนื้อหรือว่าลวกจิ้มรวมหมูจิ้มกับน้ำจิ้มซอสมะขาม รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน ฝากร้านเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนด้วยค่ะ เราเนี่ยมีความตั้งใจมากๆค่ะในการที่จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวพรีเมียมในชุมชน อยากเสิร์ฟของดีๆให้กับลูกค้า ตั้งใจในการขยายสาขาเพื่อรองรับลูกค้าให้ได้มากยิ่งขึ้น ปัจจุบันเนี่ยร้านมีทั้งหมด หก สาขา มีสาขาลำพูน สาขาเชียงใหม่ สาขาท่าอิฐนนทบุรี สาขาศาลายา สาขาลาดพร้าววังหิน และเดือนสิงหาจะมีสาขาทาวน์อินทาวน์อีกหนึ่งที่นะคะสำหรับสาขาที่ภาคเหนือร้านจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึงสี่โมงเย็น สาขาท่าอิฐศาลายา ลาดพร้าววังหินจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่ม เราพัฒนางานบริการพัฒนามาตรฐานต่างๆ ให้ก๋วยเตี๋ยวประเทศไทยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่คนพูดถึง ก็ฝากแบรนด์เตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนไว้ในใจลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ